บรรยากาศฝนตกตกกับยำมาม่าแซ่บๆที่ร้าน Yumpumasurat นะครับนี่ใครชอบมาเลยครับ รวมทะเลนะครับ กุ้งสดปลาหมึกนะครับ ในวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำมากนะครับด้านหน้าเลยครับ ยกได้เลยครับ ของพี่ช้อปปี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ บุกเข้าไปครับ อย่าไปถอยครับ ยำกุ้งสดไข่แดงเค็มน้ำยำปลาร้าครับนะวันลอยกระทงนะครับฝนตกชุ่มฉ่ำเลย
ยำรวมปูม้าสดกุ้งสด ปูม้าสดกุ้งสดยำรวม
ปูม้ากุ้งสดน้ำยำปลาร้าแซ่บๆนะครับ ที่ร้าน Yumpumasurat นะครับ สั่งได้เลยนะครับ
ก่อนได้เลยจ้ะ
ยำกุ้งสดน้ำยำปลาร้าครับ ฉ่ำมากครับ ลูกค้าชอบกินยำไข่แมงดาไหมครับ ต้องเมนูนี้เลยครับ
ดูเมนูก่อนได้นะครับใส่ยำหอยดูก่อน
ใครชอบกินยำแมงกะพรุนนะครับ เมนูนี้เลยนะครับ นี่เจลลี่ฟุตนะครับ ยำหอยนางรมนะครับน้ำพริกเผานะครับหอยจุกๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เมนูยำขนมจีนแซ่บๆนะครับปลาทูหมูยอนะครับอ่าน่าทานมากนะครับ
หลากหลายเมนูดูก่อนได้นะครับหลากหลายเมนูดูก่อนได้
กุ้งสดหอยแครงเผ็ดกลางปลาร้ายำเลยครับ ลูกค้ามาแต่ไหนไม่รู้นะครับอ๋อไม่คงไม่คงนะพ่อค้าอย่าใส่คงนะถ้าใส่คงไปโกรธครับคงคือไรแล้ว